สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในหน่วยของเล่นนะคะ เรื่องการปฏิบัติตนในการเล่นที่ดีชั้นอนุบาลค่ะ วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงการปฏิบัติตนนะคะ ว่าเวลาเราเล่นเราควรจะทำอย่างไรค่ะ เพลงเล่นกันค่ะ เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย ต่อมานะคะ การปฏิบัติตนในการเล่นที่ดีมีอะไรบ้างนะคะ 1. เราต้องมีน้ำใจแบ่งปันเพื่อนนะคะ 2. ชักชวนเพื่อนเล่นและทำกิจกรรมต่างๆ เป็นการแสดงถึงความมีน้ำใจค่ะ 3. นะคะ การเล่นของเล่นอย่างถูกวิธี เช่น บอลเราใช้เท้าเตะหรือบางอย่างนะคะ เราอาจจะใช้มือในการโยนรับส่งลูกบอลค่ะ ไม่ทะเลาะกันขณะที่เราเล่นของเล่นนะคะ ไม่แย่งของเล่นเพื่อนนะคะ ไม่ทำลายหรือขว้างปาของเล่นค่ะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ต้องเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย งานที่มอบหมายให้กับเด็กๆ คนเก่งของคุณครูนะคะ เตรียมหนังสือและเปิดแบบฝึกทักษะขึ้นมาได้เลยค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งรูปเข้ากลุ่มไลน์น้องอนุบาล ให้ครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นนะคะ การเล่นของเล่นให้ถูกวิธีนะคะ เล่นอย่างไรนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาอ่านคำสั่งตามคุณครูก่อนค่ะ ฟังเรื่องราวจากครู และเขียนเครื่องหมายถูก ในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ควรปฏิบัติ เด็กๆมาดูนะคะว่า ภาพที่ควรปฏิบัตินั้นจะทำอย่างไรนะคะ เด็กๆ เรามาฟังเรื่องราวกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านเรื่องราวให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วเด็กๆเป็นคนเลือกนะคะ น้องโอมอยากเล่นเครื่องบินที่เพื่อนกำลังเล่นอยู่ น้องโอมควรทำอย่างไร เด็กๆคิดว่าน้องโอมจะทำอย่างไรคะ ภาพแรก นี่แย่งเพื่อนไปเลย ได้ไหมลูก แย่งของเล่นที่เพื่อนกำลังเล่นอยู่ทำได้ไหมคะทำไม่ได้นะคะ เราต้องรอเพื่อนนะคะ รอคอยแล้วก็เล่นของเล่นอื่นไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนเขาเล่นเสร็จแล้วเราค่อยไปเล่นของเขา นะคะเด็กๆ เราต้องรู้จักรอคอยแล้วก็รู้จักแบ่งปันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเครื่องหมายถูกในช่องนี้ค่ะเด็กๆ แบบนี้ค่ะทำกันได้ไหมเอ่ย ทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งคำสั่งนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราว เขาให้เราทำอย่างไร เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำสั่งนะคะ อ่านเรื่องราวให้เด็กๆฟัง หนูนิดนั่งเล่นกับเพื่อน เมื่อเล่นเสร็จแล้ว หนูนิดกับเพื่อนควรทำอย่างไร เด็กๆคิดว่าเราจะทำอย่างไรดีคะ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้ว ภาพแรก เก็บของเล่นเข้าที่ หรือภาพที่สองไม่เก็บของเล่นเลย ปล่อยทิ้งไว้ให้กระจัดกระจายแบบนั้น เด็กๆคิดว่าเมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำอย่างไรคะ เราต้องเก็บของเล่นเข้าที่นะคะ ต้องช่วยกันนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเครื่องหมายถูก ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม แบบนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ ฝากท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยส่งภาพมาให้คุณครูได้ชมบ้าง วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ